สวัสดีค่ะ มาผัดเผ็ดปลาหมึกนะคะ นี่นะคะ ผัดเผ็ดปลาหมึกนะคะ นี่นะคะ วันนี้เรามาผัดเผ็ดปลาหมึกนะคะ เป็นพริกตำนะคะ พริกตำค่ะ พริกพริกขี้หนูแดงนะคะ ประมาณเจ็ดเม็ดนะคะ กระเทียมนะคะ กระเทียมข่านิดหน่อยนะคะ กระเทียมข่า เครื่องปรุงรสนะไม่ใส่ไม่ต้องใส่กะปินะคะ ของเราไม่ทำแล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสนะคะ นี่นะคะผัดเผ็ดปลาหมึกค่ะ นี่นะคะข่าตะไคร้พริกเจ็ดเม็ดนะคะ เครื่องปรุงรสเกลือน้ำปลาน้ำตาลทรายแค่นี้เองนะคะ ผัดแบบง่ายๆนะจ๊ะ นี่แล้วเราใส่ผักนี้ไปเลยนะคะเสร็จเลยนะคะ นี่นะคะก็ปลาหมึกนะคะหนึ่งปลาหมึกวัตถุดิบปลาหมึกข่าตะไคร้เครื่องปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะ แล้วก็ใบโหระพาปลาหมึกเอาไปลวกก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาผัดนะคะ จะได้ไม่เหม็นคาวค่ะก็ผัดให้มันหอมเลยค่ะค่ะหยอดน้ำไปนิดนึงนะเติมน้ำปลาไปนิดหน่อยค่ะค่ะเดี๋ยวเราเตรียมจานเลยนะคะพร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะเราปิดแก๊สแล้วนะคะ สุกแล้วจ้ะเพราะเราจะทำวัตถุดิบไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเราก็มาอธิบายนะคะ มาผัด ของเราเป็นเมนูแนะนำนะคะ นี่ร้อนๆเลยนะจ๊ะร้อนเลย ร้อนเลยจ้ะใส่ปลาหมึกนะคะปลาหมึกใบโหระพานะคะผัดเผ็ดปลาหมึกนะคะ นี่นะคะอุ้ยร้อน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  นี่ค่ะ ครับเสร็จแล้ว อะไรจะไม่เสร็จเสร็จแล้วจ้า นี่ค่ะ เราก็เสร็จเรียบร้อยนะ เรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ ผัดเผ็ดนะคะปลาหมึกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำวัตถุดิบของเราไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็ผัดนะคะเราเป็นเมนูแนะนำว่าวันนี้เราจะทำอะไรนะคะไอ้นี่เราผัดเผ็ดปลาหมึกเสร็จแล้วนะคะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ